ตอนนี้ เรากำลังจะไปซื้อเครปกันนะครับ พักเที่ยงแล้ว ขับรถออกไปซื้อเครปร้านเดิม ขับรถวนไป วนไปเรื่อยๆกับบรรยากาศ ใกล้ถึงร้านเครปแล้วนะครับ ถึงแล้วมันได้ที่ตรงหน้านั้น ตรงนี้เป็นสี่แยกเอ้ยเป็นสามแยกนะดูต้องจอดรถ เพื่อรอให้รถผ่านไปก่อนเสร็จแล้วก็มาถึง ต่อไปไปสั่งเครปเป็น บอกป้าว่าเอาตามบิลนี้เลย
แล้วก็เอา กล้วยช็อกโกแลต ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีมานานมากแล้วค่ะไม่มีขายเลยค่ะ
อ๋อ
นอกจากซื้อเซเว่นมาป้าใส่ให้ได้อย่างนั้นนะคะเพราะว่าตรงนี้ตลาดสี่แยกไม่มีขายเลยค่ะเขาบอกว่ากล้วยหมดชุดหมดตลาดแล้ว
ครับกล้วยแล้วก็ช็อกโกแลต
กล้วยไม่มีต้องเดินไปซื้อกล้วยมาอีกนะครับ นี่ได้กล้วยมาแล้ว โอ้เขา ตอนนี้ป้า ทำผลไปครับตอนเราสั่งเยอะมาก3 ชิ้น
อร่อยไหมแชมป์
ทั้งหมดนี้ราคา 55 บาทจะเรากลับไปกินกันครับ
ดีไหม มึงกินอะไร
เคฟ
ไหนเรามาดูดิ
กินเคฟนี่
ดีมาก เฮ้ย กินอะไร เคฟครับกินเคฟครับ